สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมังกรในเดือนกันยายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับเรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนกันยายน 2564 กันเลย ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีนี้แล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดของคุณก็คือดาวเสาร์นะครับ ลืมบอกไปว่าจะมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมนะครับ คือ 5 ดวง กลางๆค่อนไปในทางมากนะครับ ทีนี้ ดาวเสาร์เป็นเกษตรในราศี ของตัวเองนะครับ ทับราศีเกิดนั่นเองทำให้เกิดความเข้มแข็งขึ้น ครบรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ทำให้เกิดความเข้มแข็งความมั่นคงของวาสนาของเรา หมายถึงร่างกาย แข็งแรงครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ สิ่งต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างดี แต่ว่าไทำลายมันอยู่ 2 ปีครึ่งมันนาน ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความทุกข์หรือความไม่ดีเนี่ยเข้ามาแทรกได้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ดาวรายเดือนเหมือนคนอื่นเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนว่าที่บอกว่าเข้มแข็งของร่างกาย มีวาสนามีโชคลาภดีเนี่ยความมั่นคงเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นทุกคนนะครับ แต่ว่า ส่วนมากอะไรประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าลืมว่า หลายสิบปีเลยกว่าจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ถามว่าต่อให้คุณอยากได้ อีกครั้งหนึ่งเนี่ย นานครับ คือหนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ยอายุไม่เกิน100นะครับ จะมีดาวเสาร์นั้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้แค่2ครั้งนะครับ ใครอายุสั้นได้แค่ครั้งเดียว ใครอายุที่ปกติทั่วไปก็จะได้2ครั้งนะครับ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลย กว่าเราจะได้ความเข้มแข็งของดาวเสาร์ดาวประจำตัวแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เข้าใจ รูปแบบให้ตรง อย่าคิดว่าดาวเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์มา กุมราศีเกิดไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มันคนละเรื่อง ดาวเสาร์ส่วนดาวเสาร์แต่ดาวประจำตัวคือส่วนดาวประจำตัว ต่อให้เป็นดาวดวงเดียวกันก็ตาม แต่มันมีทริคหรือเทคนิคการพูดหรือการเข้าใจการตีความเนี่ยต่างกันนะครับ อย่างเช่น ดาวเสาร์เป็นดาวประธานแห่งบาปประเคราะห์ไม่ได้แปลว่าตัวเราจะแบบเกิดมาแล้วไม่ดีมีมลทินติดมาแต่ตัวแต่กำเนิดมันไม่ใช่นะครับ มันคนละเรื่อง อย่างเช่นคนเกิดมาจนทำไมเขารวยได้ล่ะ ก็แปลว่าเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขามีมลทินมาแต่เกิด แต่ว่าเขาแค่ ไม่มีพื้นฐานดีมาแต่เกิดเฉยๆ แต่เขามาขยันขันแข็งเขาก็ร่ำรวยได้ครับ ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยฟ้าเนี่ย คือหมายถึงว่าเขาก็เปรียบเทียบว่าฟ้าดินเนี่ยหรือจักรวาลแห่งเนี้ยไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคย คือเหมือนยุติธรรมอะครับแต่เราแค่มองในแง่เดียวเรามองไปแบบเหมือนตัดพ้ออะครับว่า สวรรค์ลำเอียงอะไรประมาณนี้หนังจีนจะชอบพูดใช่ไหมครับแต่จริงมันไม่ใช่นะทุกอย่างมันมีวิธีทางออกของมันครับ แต่แค่ว่าเราเนี่ยจะหามันเจอหรือเปล่าเพราะด้วยความยึดตัวยึดตนด้วยความระแวงสงสัยด้วยความอิจฉาริษยาด้วยความ มองโลกในแง่ร้ายติดแต่ ภาพลบคิดแต่แง่ลบ มันก็เลยไม่เคยเจอแต่เรื่องดีๆไงครับ ทุกอย่างอ่ะมันแฝงไปด้วยสิ่งต่างๆที่บางทีเราคิดเองเออเองไปเองนะครับบอกเลยว่าอย่างที่เขาบอกว่าให้คิดบวกคิดบวกเนี่ย มันทำไม่ได้ทำยากแต่มันคือความจริงนะครับ ที่เขาชอบพูดกันบอกว่าเป็นศาสตร์แห่งแรงดึงดูดของจักรวาลนู่นนี่นั่นน่ะจริงแต่มันไม่ได้ทำได้ง่ายแบบนั้นหรอกครับแต่มันคือความจริงนะมันคือหลักไง แต่อยู่ที่ว่าใครทำได้หรือทำไม่ได้คนเราเนี่ยมาไม่เหมือนกันเหมือนกับคนเกิดมาเดือนปีเกิดเนี่ยไม่เหมือนกัน มันก็เลยมีผลที่ต่างกันไงครับทำไมเกิดมาคนนี้รวยเกิดมาคนนี้จนอย่างเงี้ยครับมันมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วอ่ะดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่า ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมันเท่ากันหมดครับแต่แค่ว่าใครมาดีหรือมา น้อยกว่ากันเท่านั้นเองและการกระทำของเราด้วยใครทำมากหรือทำน้อยก็ผลต่างกันด้วยถูกไหมครับ คือคุณไม่ต้องสนใจหรอกสนใจแค่ว่า เราทำอะไรอยู่ นะครับแล้วก็ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่คือกฎแห่งความเป็นนิรันดร์นะครับจำไว้เลยว่า เราทำดียังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้ดีนะครับแต่มันแค่อาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยเพราะว่า ผมเคยพูดไปแล้วนะในหลายคลิปนานไปแล้วแหละอาจจะจมไปแล้วแหละครับว่า แต่ช่อง ชั้นนี้อาจจะไม่ได้พูดนะครับคือกฎของจักรวาลได้บอกไว้ว่าความสำเร็จของมนุษย์อันนี้ผมคิดเองแล้วก็ศึกษามาด้วยตัวเองคือ กฎแห่งจักรวาลเนี้ย จะให้คุณค่า ความสำเร็จของมนุษย์เราเนี่ยอยู่ที่เวลา เวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับเวลาคือสิ่งที่จักรวาลมอบให้กับมนุษย์แต่อยู่ที่ว่าใครมองเห็นจุดนั้นหรือเปล่าประโยชน์นั้นหรือเปล่า อย่างเช่น อาจารย์ท่านนี้ สอนฮวงจุ้ยนะครับบอกว่า คนที่เจอพิษใครที่ถูกพิษเนี่ย ยาถอนพิษจะอยู่ใกล้ๆไม่ไกล ไม่เกิน7 ก้าวของคนคนนั้นที่เจอพิษ คือหมายความว่าธรรมชาติเนี้ยหมายถึงว่าพิษทางธรรมชาตินะครับหมายความว่าใครที่ถูกพิษของ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับ เดินไปอีกไม่เกิน7 ก้าวจะมียาถอนพิษมันจะเกิดใกล้กันเลยครับมันจะเหมือนกับเขาว่าแมงกะพรุนกัดเนี้ยมันก็ต้องหาผักบุ้งทะเลใช่ไหมก็อยู่แถวนั้นแหละ อยู่แถวชายฝั่งนั่นแหละอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะเกิดของแก้กันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละอยู่ที่ว่าใครจะมีปัญญามองเห็นมันหรือไม่ไม่ใช่ว่าพอโดนพิษแล้วก็กระตกกระตากโวยวายนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันก็ เอาตัวไม่รอด พิษเข้าสู่หัวใจก็ตายอะไรแบบนี้ครับเพราะไม่มีสติอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย เราต้องใช้สติทุกอย่างคือสติครับจะแก้ได้ทุกอย่างคือสติดังนั้นเนี่ยพยายาม ลดความกลัวลดความร้อนแรงของใจลงแล้วมีสติให้มากสติมาปัญญาเกิดเอาทุกอย่างรอดได้แน่นอนนะครับตามนี้ที่ผมเนี่ยสอนบอกประจำเนาะ ต่อไปเรามาดูการโคจรยกย้ายราศีในเดือนกันยายน64บ้างนะครับดวงแรกที่จะมีการโคจรยกย้ายราศีคือดาวเกตดาวเกตบอกไปแล้วในคลิปการพยากรณ์ภาพรวมใครที่ยังไม่ได้ฟังสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับเพราะเป็นภาพรวมระยะยาวให้เราได้เป็นไกด์ไลน์ได้ ดาวเกตเนี่ยเป็นนกสองหัวคือดาวอภัยกฤษอภัยกฤษหมายถึงการ ได้รับเหมือนกับแสงเขาเรียก พรวิเศษที่สามารถฟื้นฟูและให้พลังแก่ดาวดวงอื่นได้อันนี้ไม่ใช่นิยายนะครับแต่เป็นความจริงคือดาวเกตเนี่ยมันเป็นคราดหมายถึงปาฏิหาริย์นะครับแต่มันออกไปในทางไสยะนิดๆนะครับหมายถึงความเชื่อนะไม่ใช่ไสยศาสตร์หมายถึงความเชื่อ มันหมายความว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทีนี้ เมื่อ โคจรอยู่กับดาวดวงใดก็จะให้แสงดาวดวงนั้นไม่ว่าจะเป็นสุภเคราะห์หรือบาปเคราะห์คือเขาไม่เลือกข้างเขาอยู่ทั้งสองข้างเขาอยู่กับสุภเคราะห์ก็ฟื้นฟูดาวสุภเคราะห์และให้แสงกับดาวสุภเคราะห์เกิดผลที่ดีในดวงชะตาแต่ถ้าเขาไปเกาะกลุ่มกับดาวบาปเคราะห์ก็จะให้ผลที่ร้ายฉุดดวงชะตาให้ตกต่ำได้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นนกสองหัวทีนี้ไอในทางโหราศาสตร์บอกนะครับทีนี้ดาวเกตเนี่ยเล็งไปที่ดาวเสาร์ดาวประจำตัวที่ราศีกรกฎเล็งราศีเกิดด้วยนะครับในวันที่3กันยายน64ก็จะเกิดทั้งข้อดีและข้อเสียโชคดีที่ดาวเสาร์มีตำแหน่งอยู่นะครับดาวประจำตัวก็คือ เกิดความเข้มแข็งความมั่นคงความยาวนานสถาผลไปนานนะครับนี่คือดาวเกตจะฟื้นฟูให้ แต่ข้อเสียคือก่อนที่จะถึงไทม์ไลน์เนี่ย ไทม์ไลน์ระยะทางเนี่ยเหนื่อยยากมากเลยเหมือนกับดาวเสาร์คือดาวแห่งความทุกข์ความทรมานความทรหดอดทนความมุ่งคือไม่ใช่ความมุ่งมั่นนั้นดาวอังคาร ดาว เสาร์ยังหมายถึงความเครียดความกดดันด้วยครับแบกภาระนะครับดังนั้นเนี่ย ดาวเกตให้แสงก็แปลว่าเหนื่อยหนักแบกภาระมากขึ้นแล้วก็เครียดกดดันมากขึ้นดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยว่า คนเรา ในประเทศหรือต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยกดดันจนแทบจะแบบ มันไม่เหลือความเป็นคนแล้วอะคือหมายถึงว่าเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วมันต้องทำอะไรบางอย่างหรือจะต้อง คิดอะไรยังไงในอนาคตเพราะว่าทั้งเศรษฐกิจทั้งโรคระบาดทั้งการเมืองทั้งนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายมันมีภัยพิบัติด้วยนะรวมถึงภัยพิบัติด้วยดังนั้นเนี่ยมันจึงแบบโอ้โห เหมือนกับ จะล้างโลกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับมันก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ล้างโลกตามจริงไม่ใช่คำว่าล้างโลกไม่มีง่ายๆนะครับ อยู่ที่ว่ามนุษย์เราจะทำจริงหรือไม่แค่คำว่าความตั้งใจของมนุษย์เนี่ยจะทำหรือเปล่าแต่ด้วยธรรมชาติไม่มีครับ ทีนี้มันแค่เป็นการเปลี่ยนยุคเท่านั้นเองมันก็เลยดึงกระแสที่แรงครับ ธาตุดินกำลังเสื่อมนะครับกำลังจะเข้าสู่ยุคธาตุไฟดังนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ความมั่นคงหลายๆสิ่งหลายอย่างเริ่มพังทลายเริ่มสั่นคลอนขึ้นมันก็เลยเกิดการโกลาหลนี่แหละนะครับนี่คือความจริงต่อไปดาวอังคารย้ายราศีดวงที่2เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักรวันที่6กันยายน64เหนื่อยหน่อยนะครับเพราะดาวอังคารเป็นดาวแห่งการ action และการกระทำแต่ได้รับผลสำเร็จนะครับใครที่มี ดาวอังคารเป็นกากินีใน ดวงชะตาทักษะ อายุนี้เนี่ยอายุปีนี้ จะเป็นตัวแก้สามารถรอดพ้นได้ด้วยการวิ่งเต้นด้วยความวิริยะอุตสาหะก็จะแก้ดาวอังคารได้อย่านำความร้อนแรงเร็วนำชีวิตถ้าไม่งั้นเนี่ยพังทลายและไม่เคยประสบความสำเร็จได้เลยมันจะวนอยู่ในอ่างนั่นแหละนะครับต่อไปดาว ระวังต้องคดีความด้วยนะครับสำหรับคนที่มีมหาจักรในดวงชะตาคือ ดาวอังคารอยู่ในราศีกันต้องระวังให้มากๆต่อไปดาวศุกร์ย้ายราศีดวงที่3เข้าสู่ราศีตุลวันที่8กันยายน64ได้ตำแหน่งเกษตรมีดีมีเสียเพราะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตรคือความรักความ สัมพันธ์ที่ดีและก็การเงิน แต่ดันเล็งกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูหมายถึงดาวแห่งความพลิกผันอาเพศอาภัยโดยที่เราไม่รู้ไม่คาดฝัน พลิกแบบกระทันหันทันด่วนเลยครับจากขาวเป็นดำจากหน้ามือเป็นหลังมือจากคนจนกลายเป็นรวยจากคนรวยกลายเป็นจนพลิกได้แบบข้ามคืน เนี่ยแหละคือต้องระวังมากๆอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆ เราไปห้างสรรพสินค้าแล้วอยู่ดีคือหมายว่าเอาเงินเตรียมไปซื้อของแต่กระเป๋าตังหายครับ เงินหายหมดเลย พอจะจ่ายเงินไม่มีจ่ายแล้วเงินอยู่ในกระเป๋าก็หายหมดนั่นแหละคือเขาเรียกว่า คือพลิกจากหมดหน้าตักเลยอะไรประมาณนี้เหมือนกับคนที่เล่นการพนันเหมือนกันนะครับคือเทหน้าตักก็หมดหน้าตักนั่นแหละดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงการพลิกผันแบบฉับพลันแบบนั้นแหละต้องระวังดังนั้นดาวมฤตยูเล็งกับดาวศุกร์เนี่ยมันจึงหมายความว่าผิดหวังอย่างไม่คาดฝันวิธีแก้ง่ายนิดเดียวคืออย่าคาด หวังแล้วก็จะไม่มีวันผิดหวัง ถ้าเราคาดหวังก็จะผิดหวังนั่นเองเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย มันยึดมั่นถือมั่น ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งธาตุดินสถิตธาตุดินต้นธาตุเนี่ยมันคือแข็งมากๆมันเหมือนกับ แผ่นดินที่มันเป็นปึกแผ่นไม่มีทางที่จะทำให้แผ่นดินนั้นสะเทือนได้ยกเว้นแผ่นดินไหวมันก็มีหรอกครับแต่ว่ามันยากมากเลยที่จะทำให้แผ่นดินถวาย สถานสะเทือนได้ระเบิดอย่างเงี้ยครับระเบิดหมายถึงระเบิดภูเขาอ่ะแต่ระเบิดธรรมดามันก็ไม่สามารถทำอะไรพื้นแผ่นดินได้ดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงความยึดมั่นถือมั่นในความคิดในอัตตาในตัวตนในการกระทำยิ่งเป็นราศีเกิดด้วยแล้วก็ราศีเกิดด้วย มันก็เลยทำให้เกิดความแบบยึดมั่นมากๆนั่นเองปล่อยวางครับวิธีการแก้ดาวเสาร์ที่ง่ายที่สุดคือการปล่อยวางเพราะจะทำให้เราทุกข์น้อยลงนั่นเองต่อไปดาว อาทิตย์ย้ายราศีดวงที่4นะครับเข้าสู่ราศีกันวันที่17กันยายน64จะไปชุมนุมกันในราศีกันซึ่ง อยู่ในภพสุภะนะครับมีทั้งดีและเสียดาวทุกดวงจะมีดีมีเสียหมดในเดือนกันยายนยกเว้นดาวพฤหัสบดีเสียอย่างเดียว ก็บอกไปแล้วในคลิปการพยากรณ์ภาพรวมของ4เดือนสุดท้ายช่วงปลายปี64นั่นเองทีนี้ดาว พฤหัส ดาวอาทิตย์นะครับเป็นอุจจาภิมุขนิดหมายถึงการอ่อนกำลังใกล้จะสู่ภาวะ อ่อนแสงที่สุดในรอบปีนะครับในเดือนหน้าตุลาคมหมายถึงอยู่ในตำแหน่งรากาในทางจีนก็คือหาเช้ากินค่ำก็จะทำให้แบบอดอดอยากอยากนะครับเหมือนกับบ้านเมืองในปัจจุบันนี้เลยที่มันจะเหมือนกับอดอดอยากอยากกันนะครับ หลายคนก็ไม่มีสตุ้งสตังอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ทีนี้ ดาวจะมาชุมนุมกันเนี่ยมีดาว อาทิตย์พุธคู่วิชาการมาถึงการเซ็นสัญญาอย่าทำเด็ดขาดในเดือนนี้คือหมายถึงว่าอย่าให้ใครยืมเงินอย่าทำเซ็นค้ำประกันใครอย่าให้ใครเซ็นค้ำประกันเรานู่นนี่นั่นพวกเนี้ยคือเกี่ยวกับเรื่องของเซ็นสัญญาต่างๆไม่ควรเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดการแตกหักในภายหลัง ดาวอังคารกับดาวพุธคู่วิวาทแตกหักหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับนำไปสู่การเป็นคดีความได้อย่างที่บอกไปว่าดาวอังคารเป็นมหาจักรเนี่ยระวังเรื่องของคดีความและ อีกตัวหนึ่งที่ร้ายกาจที่สุดก็คือดาวอาทิตย์อังคารคือดาวแห่งการเขาเรียกว่าอุบัติเหตุร้ายแรงแล้วก็รวมถึง เขาเรียกอะไรอะการปะทะการตัดขาดการ ชนกันอันนี้ครับหมายถึงว่าการขับรถขับราระวังเรื่องของการกระแทกก็คือเขาเรียกว่า อาจรถชนกันได้อะไรแบบนี้ครับอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วในการขับรถและก็ของมีคมต่างๆนะครับระมัดระวังให้ดีๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือต่างๆที่เป็นเครื่องจักรโลหะพวกนี้ครับเพราะดาวอังคารอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลหะทั้งหมดเลยนะครับก็ระมัดระวังตรงจุดนี้การปะทะกันด่าทอกันอย่างเงี้ยระวัง ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวพฤหัสบดีย้ายราศีถอยหลังจากราศีกุมทับ ราศีเกิดวันที่28กันยายน64ในตำแหน่งนิจทั้งถอยหลังทั้งเป็นนิจเนี่ยโอ้โหร้ายคูณ2หมายถึงดาวพฤหัสบดีไม่คุ้มครองดวงชะตาของคนทั้ง12ราศีรวมทั้งราศีมังกรด้วยนะครับ แต่ทับตัวเองเนี่ยได้โกมุตเกณฑ์ หมายถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้ชำนาญแต่คุณต้องเรียนรู้นะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้การขยายการเริ่มต้นไม่ใช่การขับขยายแล้วก็การแบบว่าการจัดการ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวแก้การจัดการคือการแก้ ดาวพฤหัสบดีถอยหลังมีความหมายด้วยนะครับหมายความว่าการตรวจสอบการริรอบอีกครั้งหนึ่งการ เขาเรียกว่าทวนความการ เขาเรียกว่าการที่แบบ เข้าไปแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านไปแล้ว เพื่อให้มันสำเร็จ เพราะมันยังไม่สำเร็จไงครับ ปัญหาเกิดแน่นอนมันหมายถึงการเกิดปัญหาเกิดขึ้น เพราะอะไร ดาวสองดวงนี้กลุ่มกันก็มีคำพยากรณ์อีก หมายความว่าดาวพฤหัสบดีเสาร์เป็นคู่พระคู่โจรนะครับ เป็นคู่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มันจะเปลี่ยนแปลงทั้งโลกทั้งประเทศและรวมถึงดวงชะตาของแต่ละราศีด้วยร้ายมากๆ ในเดือนกันยายนกับตุลาคม 2 เดือนนี้ร้ายมากๆ โดยเฉพาะเดือนตุลาคมนะครับ เพราะดาวจะเสื่อมอำนาจหลายดวงเลย แต่กันยายนเนี่ยดีครึ่งเสียครึ่งเยอะแยะมากหมดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าระวัง 2 เดือนนี้ไม่ต้องตกใจ 2 เดือนเท่านั้นนะครับ โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังแค่ 2 เดือน ปกติเขาถอยหลัง 4 เดือนเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็โอเคหน่อย ทีนี้ พึ่งด้วยลำแข้งตัวเอง อย่าไปพึ่งใคร อย่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อยากช่วยก็ช่วยไม่ได้นะครับ อย่าว่าแต่เราไปขอความช่วยเหลือเลย ตัวเขาเองก็เอาตัวเองไม่รอดเหมือนกัน เป็นดาวแห่งการแพทย์ ดาวแห่งการบริหารจัดการด้วยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างดูเหมือนจะเสื่อมศีลธรรมกันไปหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามอยู่ในศีลธรรม อยู่ในความถูกต้อง แล้วก็อย่าไปยุ่งกับใคร เพราะว่าปัญหาแค่ตัวเองยังเอาตัวรอดไม่รอดเลย เมื่อไปยุ่งกับเขาอื่นเขาเราก็ยิ่งติดร่างแหไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ยังไงก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนต้นเดือนก็ผ่านพ้นไปได้แล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ